มากิน Simple Cafe เนื่องจากเราไม่ได้จองนะคะ อาจจะต้องถามเขาว่า walk in หรือจะ take away นะคะ อืม อยู่ที่หน้าตึกวันโอวันนะคะ ฝั่งออฟฟิศนะคะ อันนี้นะคะ หูอื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวไปที่ชั้นเท่าไหร่นะ แปดสิบแปด
อยู่ไหนล่ะเชี่ย
ขึ้นลิฟต์ขึ้นเร็วมากเลยอะ สรุปเราได้เป็น take away นะคะ แล้วก็ได้มุม area ดูวิวด้านล่าง เพราะว่าเราไม่ได้จองมา แต่
ต้นจอง
กาแฟต้องสั่งอย่างละอย่างละแก้วต่อคนนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะ
อย่างตรงนี้
ถึงแล้วนะคะ ชั้นแปดสิบแปด ว้าว โอ้ my god
อืม
สวยจัง แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ เพราะว่า มาแบบด่วนๆ ไม่ได้ booking อะไรเลย
แบบแบ็คเกอร์
แบบ แบบอยากมาก็มา นี่นะคะ แลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ต้องมา ไทเปวันโอวัน วันนี้อาจจะมีหมอกหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตก
ดูจากยูทูบมันลงทุน
ไม่มีคนดูเลย
เดือนลงแสนนะ
เหรอ
เออทำเป็นเล่นไปนะ
ก็เดี๋ยวลอง
ลาออกไปเที่ยวอย่างเดียว ถ่ายบล็อกลงอย่างเดียวทีนี้เที่ยวไปด้วยถ่ายบล็อกลง
ดูดูดูเหนียง
โย อ๋อน่ารัก เอาถ่ายถ่ายเป็นถ่ายรูป เคยถ่ายรูปไว้ตอน เคยถ่ายเป็นรูป
ชาไข่มุกนะคะ เดี๋ยวสั่ง นี่น่ากินมาก
คนละแก้ว
โอเค สั่งสองแก้วจุกๆไปเลยนะคะ พรุ่งนี้กลับเหลว
อะไรทำอยู่ด้วย
อ๋อ มันเป็นคนละร้านป่ะ
อันนี้อ่ะ
ใช่ มันมีอยู่ร้าน
ลายซา
เก้าเจ็ดห้า
วาย
เอ๊ะทำอันนี้
เออเปียงนี่
เตรียมเซียมซีปุ๊บ
คืออะไรวะ
นี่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  นี่ไงหกสิบเอ็ด
가져가도 되는 것 같긴 해. 가져가. 가져갈래? 어, 가져가? 잠깐만, 잠깐만, 내가 이렇게. 어, 지금 손이 안 죽고 있어서.
แปลออกไหมแปลออกไหม
เก็บไว้ เออ นี่โอเค Thank you.
Yeah.
来，这是 number six。
Okay, thank you.
อ่ะโอเค
อืมมาแล้วอ๋อไม่ใช่
โอเค thank you
Number one. โอเค
no
ของเรา number one โอเค thank you อาหารเช้านะคะสำหรับวันกลับ
อืมอร่อย โอ้โห
โอ้
อร่อยอร่อย
นี่นะคะ
เนาะ
coffee
อร่อยอยู่เหมือนกับไม่เหมือนกาแฟนั้น ใช่ไหม
ก็ตอนเมื่อกี้ที่เราสั่งเราเราก็ไม่รู้อะ signature ไม่ก็ number one อะไรเงี้ย
อืมเนาะ
ให้เขาเลือก
อ๋อ
อืม
อ๋อ อันดับวัน
โอเค
โอเค
ลืม โอเค ประทับตกประทับใจมากเลยค่ะ เจเซีย เรียบร้อยนะคะ กับร้านกาแฟยามเช้า อร่อยมากค่ะร้านกาแฟจะอยู่ตรงข้ามศาลเจ้าเลยนะคะอืมฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะอยู่ที่ไทเปนะคะ ก็ขอแนะนำโรงแรมที่เราพักนะคะ ทั้งเอ่อห้าวันสี่คืนนะคะ ก็คือที่ปาป้าเวลนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะ ว่าที่ปาป้าเวลเนี่ยบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไง โอเคเข้าไปชมเลยค่ะ let's go นี่นะคะบรรยากาศด้านในโรงแรม ก็ยังเป็นธีมคริสต์มาสอยู่นะคะ เพราะว่าเรามาในช่วงเอ่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ Happy New Year นะคะ อันนี้นะคะ เดินเข้ามาด้านใน ก็จะมี reception นะคะ อยู่ด้านหน้า เราสามารถลงทะเบียนเอ่อเช็คอินเช็คเอาท์ด้วยด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีที่นั่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ลิฟต์ทางขึ้นจะอยู่ด้านนี้ อันนี้นะคะ บรรยากาศภายในโรงแรม ก็จะดูมีความเป็นสไตล์ loft มีเหล็กมีเอ่อไม้นะคะ สีก็จะเป็นแบบแนวสีน้ำตาลสีดำนะคะ ก็จะมีเป็นมุมชิคๆสามารถถ่ายรูปได้นะคะ ก็หลายมุมเลยที่นี่นะคะ ก็จะมีพวก breakfast ด้วยนะคะ แต่ทางเรานั้นไม่ได้ไม่ได้มาพักพร้อมอาหารเช้านะคะ ก็อยากจะออกไปลองกินพวกกาแฟ coffee นะคะ ของไต้หวันที่แบบ local local เลย นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ราคาก็แอบแรงในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ ที่นี่ตกคืนละหนึ่งหมื่นคืนเดียวนะคะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เนี่ย ก็ตกคืนละสองถึงสามพันบาทนะคะ ถ้าถ้าใครอยากจะมานะคะสามารถมาได้ ที่นี่เดินทางสะดวกมาก ก็อยู่ใจกลางเมืองซีเหมินติงนะคะ แต่ทำเลเนี่ยอาจจะอยู่ด้านท้ายตลาดหน่อย เราต้องเดินออกมาสุดหน่อยนะคะ โอเค check out ทางนี้ฉันตื่น
This is the first two.
โอเค คีย์การ์ดมันตื่นนะคะ
And the second one. It's okay.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bye bye. เดี๋ยวเรามาเอากระเป๋าตรงนี้นะคะที่ฝากไว้แล้วก็ไปสนามบินกัน โอเค อันนี้นะคะเรามาจาก เอ็ม อาร์ ที ที่ซีเหมินติงนะคะ เราก็เดินมาที่เป่ยหมินนะคะ ที่ใกล้ที่สุดในการเช็คอินทาวน์นะคะ นี่เราเดินทางโดยสายการบิน China Airlines นะคะ เราสามารถทำ in town check in ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอต่อแถว นี่พาสปอร์ต boarding pass มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะว่าเช็คอินจะทำยังไงบ้าง โดยที่เราไม่ต้องลากกระเป๋าไปถึงสนามบินเถาหยวนค่ะ
ทีมงาน
ใช่ อันนี้นะคะก็เช็คพาสปอร์ตเรียบร้อยเที่ยวบินสุวรรณภูมิ China Airlines นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเอ่อ in town check in นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ได้เฉพาะกระเป๋าลากนะคะ ส่วนกระเป๋าถือ ถือเป็นไปเองค่ะ ไปไม่ได้ เธอ
ส่งไปยังไงวะ
ก็สายพานไปเลย
ไปถึงนู่นเลย
ใช่ไปถึงกรุงเทพเลยนะ เราไม่ต้องตรงสนามบินเถาหยวน เราไม่ต้องไปต่อ ไอ้นี่แล้วโหลดกระเป๋า
ถึงกองเราเลย
ถึงสุวรรณภูมิเลย แต่ต้องทำขั้นต่ำสามชั่วโมง
ตอนไหน
แต่นี่เราน่าจะประมาณสี่ชั่วโมงมั้ง ก็คือนั่งรถไฟฟ้าเดินชิวๆอ่ะ
แล้วไปถึงตอนภูมิเลยมันมาลงของเราปะ
นี่ พร้อม นี่นะคะ เพื่อความสะดวกของคนสำหรับที่เที่ยวบินดึกๆ หรือเย็นๆนะคะ สามารถเอ่อฝากกระเป๋าโหลดไปได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเดินเที่ยวในซีเหมินติ้งหรือที่อื่นๆได้นะคะ เดี๋ยว
เย้โอ้
เราของเราอาจจะต้องลุ้นน้ำหนักนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจ ถ้าโชคดีก็ไปต่อ แต่คงไม่ไม่ไม่หนัก นะจ๊ะ
อันไหนอันไหนเตรียมปลาเตรียมอันนั้นก่อน
อืมเดี๋ยวเอาของเราก่อน อันนี้เธอไปตั้งตรงข้างหน้านู้นไว้ก่อนได้ไหม ฝากไว้ก่อน เธอ boarding ของเราฝากด้วยหน่อยสองอันเลยใช่ปะโอเค ไป let's go โอเค ตั้งเลยใช่ไหมเธอ เธอยกให้หน่อย
ถือก่อน
หูหูภาษาอังกฤษ
ไหนอ่ะตรงนั้นเห็น
ไหนอะไทยอะโอเค
ไม่เห็นไทยแล้วเหรอ
เลือกไทยยอมรับ
นี่
สแกน boarding pass
นี่คือของนักกีฬา
ของของเราก่อนก็ได้ ทำดีๆ โอเค สแกน boarding นะคะ แล้วก็กดยืนยัน โอเค เที่ยวบิน นัทธิดา ตรวจ ไทเป บ่ายโมง โอเค ใช่ ยี่สิบสามกิโลนะคะ กำลังพิมพ์ โอเค แสดงว่าน้ำหนักผ่าน โอเค มีพนักงานช่วย ช่วยบริการ I will have to help me.
อ๋อตัวจะ
โอเค thank you. Yeah.
โอเค
Let's go ไปนะคะหนึ่งใบ
เฮ้ยง่ายว่ะเดี๋ยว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  เราจะโผล่ที่นั่นเรารู้เลย
ผ่านนะครับ
กำลังเติมกระบอกของคุณ มา
อ้าว
ว่า
อ๋ออาจจะมองไม่เห็นปะ โอเค ข้อควรระวังนะคะ หูกระเป๋าอาจจะต้อง ให้มันคาดกับ
ตกใจหมดกู
ไอ้ boarding มันมันไม่อ่านค่า
ไม่ตกใจหมดอ่า
โอเค
เอาไว้เอาไว้ ไปไปไป เฮ้ยไปว่ะไฟตรงนี้ไฟว่ะ โอเค
โอเค thank you
โอเค thank you เดี๋ยวอะไร
โอเค ใบที่สองนะคะ โห ได้ป่ะเธอ
ได้
เธอช่วยเขาไหม เลือกภาษา โอเค เป็นภาษาไทยนะคะ กดยอมรับเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ของเธอใช่ไหม อืม โอเค ง่ายมากเลย ภายใน น่าจะ สามนาทีด้วยซ้ำ เฮ้ย โอเค ยืนยันไทเป
นะ
เวลา ถูกต้อง ใจเย็นนะครับ โอเค มาเรียบร้อยเธอช่วยเขาหน่อย
โอเค
โอเค กดยืนยันนะคะว่าใช่ครับหรือ
ก็ทำหน้าเปรตทุกคนเลย
ใช่ อืม
โอเค thank you
Thank you. Let's go. นี่นะคะ ถ้าใครช้อปปิ้ง พวกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมาทำ tax refund อ๋อ ทำที่เคาน์เตอร์เลยงั้นอะ โอเค เดี๋ยวมาทำกันที่เคาน์เตอร์นะคะ อย่าลืมทำนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าไปในสนามบินแล้ว น่าจะไม่มีที่ให้ทำ ต้องมาทำตรงนี้นะคะ เช็คอินเท้าเสร็จมา tax refund อันนี้นะคะเราเติม Easy Card นะคะ
请选择。
ก็เป็นภาษาไทย
Please,
กรุณาวาง
เติมเงิน
บัตรบนจุด
please put the card on the inductive area.
เดี๋ยวเราจะกลับเทาหยวนนะคะ Easy Card ไม่พอ เดี๋ยวเราต้องเติมก่อน
กรุณาสอดธนบัตร
โอเค อันนี้แจ้งนะคะ เหลือห้าสิบเอ็ดบาท แล้วก็เติมไปหนึ่งร้อยนะคะ
Please insert banknotes.
โอเค ใจเย็น อ่ะ ยืนยันค่ะ
กำลัง
โอเค รอแป๊บ
Transaction
ทำเงิน
หนึ่งร้อย
canceled.
สำเร็จ
ห้าสิบเอ็ด
กรุณารับบัตรคืน
ไม่ต้องพิมพ์ไหม แล้วก็รับบัตรคืน
ทำรายการสำเร็จ
โอเค อ่า รับ
ขอบคุณ
ไปเสร็จนิดนึงครับ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แหละเพราะว่า
นี่ไงนี่ฝั่งนี้แอร์พอร์ต
ใช่ ก็นี่ไงเธอดูสาย
เอาดีกว่า
เราว่าใช่เพราะว่าคนเยอะไป นี่นะคะเราอยู่ เอ หนึ่ง ต้องไป Express นะคะ สีม่วงจะแวะ เอ หนึ่ง เอ สาม เอ แปด เอ สิบสอง เอ สิบสาม เราจะไป เอ สิบสอง นะคะ Terminal
ใช่ฝั่ง
หนึ่ง
แอร์พอร์ต
ร้อยห้าสิบ ไต้หวันนะคะ ไปกลับก็สามร้อย คุ้มๆกันเลยสะดวกมาก โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ รถไฟฟ้านะคะ กำลังจะไปที่สนามบินเถาหยวน Terminal หนึ่งนะคะ กำลังเดินทางกลับ กรุงเทพมหานครนะคะ Bangkok เดี๋ยว เราจะมาเล่าประสบการณ์ที่อยู่ในไทเปนะคะ ก็ เรามา เอ่อช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ก็บินมาเขาดาวที่นี่ค่ะ วันที่สามสิบเอ็ดธันวานะคะ ก็มาโดยสายการบิน China Airlines นะคะ เอ่อ flight บินตอนตีสามนะคะ ถึงที่เถาหยวนประมาณแปดโมง เช้านะคะ ตอนตอนวันแรกเรายมมาก เราเที่ยวแบบยมยมคือไม่ได้นอนทั้งคืน <laughs> ไม่คือแบบไม่ได้นอนอ่ะ ไปถึงก็เช็คอินฝากกระเป๋าแล้วก็ไปร้านคาเฟ่กันนะคะ วันนั้นเราก็เที่ยวแบบทั้งวัน เพราะว่ารอเช็คอินบ่ายสาม ก็เอ็นดูอ่ะเอ็นดูตัวเอง ไม่รู้จะไปตรงไหน เพราะว่าตัวก็เหนื่อยแล้วไม่ได้อาบน้ำเหนียวเหนียวทั้งตัว
เหนียว
แต่ก็ทน ก็พอได้เช็คอินแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไปเที่ยว เดินในซีเหมือนติงค่ะ ดูว่ามีร้านอะไร มีร้านรองเท้า มีขนมอะไรบ้างอะไรเงี้ย เสร็จก็พักผ่อน พออีกวันเราก็เริ่มใหม่ แบบอาบน้ำ fresh มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็วันแรกเราไปไหนนะ
วันแรกเดินอยู่ในเซียเหมือนติงแล้วก็อาบน้ำเสร็จอาบน้ำไปเขาดาว
เดินเสร็จ อ๋อเออใช่ เดี๋ยวย้อนกลับไปที่วันเขาดาว คือวันเขาดาวเนี่ยประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่ตั้งใจมาเขาดาวต่างประเทศ แต่ก็ไม่นึกว่าคนเป็นล้าน เกือบจะเอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันแต่ด้วยความเขาเรียกอะไรนะ จัดระบบ เอ่อการขนส่งการระบายคนที่แบบว่ากลับกลับเหมือนกลับสู่บ้านตอน หลังเขาดาวเสร็จอ่ะ อันเนี้ยค่อนข้างดี
ค่อนข้างเร็วมาก
ใช่เร็วมาก ก็เรากลับถึงที่พักที่ปาป้าเวลประมาณไม่
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ไม่ไม่ถึงชั่วโมงเนาะเพราะว่าเขาดาวเสร็จ ก็
ชั่วโมงนิด
ชั่วโมงนิดๆก็ถึงประมาณตีหนึ่งก็ถึงที่พักเรียบร้อย แต่ของคนอื่นไม่รู้เพราะว่าเรา เหมือนเราดูเสร็จอะเราก็ลงสถานีได้เลย เออก็สะดวก แล้วก็ ถ้าพูดถึง เอ่อการเดินทางก็ถือว่าดีแล้วก็พวกอาหารก็ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ แต่อันที่พีคสุดๆก็คือเต้าหู้เหม็น อันนี้เหม็นจริง
กินไม่ได้เลย
เหม็นจริงคือกินไม่ได้เลยถ้าคือเขาบอกว่าถ้าใครกิน
ไม่ชอบกินไม่ได้เลย
เออ คือกลิ่นมันเหม็นมาก คือเขาบอกว่าถ้าถ้าชอบก็คือชอบ ถ้าไม่ชอบก็คือกินไม่ได้เลย ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือไอ้นี่ไส้กรอกเหมือนไส้กรอกกุนเชียงอ่ะเขาจะห่อกับข้าวเหนียว อันเนี้ยชอบ แล้วก็มีพวกเนื้อย่าง เซียวหลงเปาอะไรอย่างเงี้ย ก็อร่อย แต่ส่วนใหญ่ร้านที่เขาต่อแถวอะคือคนเยอะ ไอ้ที่กินได้ที่มีอะไรนะ ที่เรากินชานมไข่มุก มีอาจง อันนี้มีอาจงอร่อย มีอาจงแล้วก็ โอ้ยแต่แต่สถานที่เที่ยวอะโอเคมาก เราไปเจียงไคเชก ไปวัดหลงซาน ไปกินข้าวต้มหมูกรอบ
อ่ะหมูกรอบเนี่ยอร่อยมาก
เฮ้ยหมูกรอบเนี่ยอร่อย
เด็ดจริง
เด็ดจริงแล้วก็กินชา แต่เราไม่ค่อยเน้นกินชาไข่มุก เพราะว่าเหมือนเราไม่ค่อยชอบอะไรที่ผสมนมอ่ะ แล้วก็มีตอนเช้าไปกินอาหารเช้า มีกินกาแฟแบบ local local แต่ว่าโอเค ราคาคล้ายๆเมืองไทยต่างกันไม่เยอะ แล้วก็ซื้อรองเท้า ซื้อรองเท้ากลับมา อืม ก็ก็ได้ได้ได้หลายอย่าง ก็ประสบการณ์ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวดีดี เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะแวะมาอีกไทเป เจอกันแน่นอน เดี๋ยวเราขอนั่งยาวๆไปที่สนามบินประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ โอเค จบทริปสวยงาม Happy New Year นะคะทุกคน bye bye
เอา เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวใส่บัตรได้
นะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่สลัดผลไม้ขนมปัง นะคะสเต็ก สเต็กปลาไม่กล้ากิน ค่ะ มีไวน์มีโค้กน้ำอัดลม
มี sparkling เลยนะ
มี sparkling มีเบียร์ เนี่ยค่ะเพลิดเพลินกับ การรับประทานอาหารนะคะ
เดี๋ยวอยากกิน 谢谢。
เฮ้ยอร่อย ไก่เหมือนไก่ผัดแบบไอ้ กะเพรา
เบียร์ เอ่อ เบียร์อ่า
เบียร์ เอาของเธอเหรอเธอเอาเบียร์โค้กเหรอ
สองแก้ว
อ๋อคนละสองแก้ว
แก้ว ขายแล้ว
แต่ โอ้ตื้อตื้อ
นี่คือได้ไหม
เดี๋ยวนะ
กว่า กว่าแล้วของเลย
เออนั่นมันจะบอกว่า อร่อยมากเลย สดชื่นเลย เต็ม
Check.
各位贵宾，根据民航法规，并且为了维护您的安全，请就坐时务必系妥安全带。航程中如果遇到客舱失压，请务必在移除口罩之后再戴上氧气面罩。如果您有发烧等症状，请立即通知空服人员。Dear passengers, according to C A A regulations and for own safety, please fasten your seat belt when seated. In case of cabin decompression, please remove your mask before putting on an oxygen mask. If you have symptoms such as fever, please inform flight attendants immediately.